สวัสดีครับ พี่กัตนะครับ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่สอง ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะครับ เข้าสู่สาขาการจัดการธุรกิจโรงแรม พี่หวังว่าตลอดระยะเวลา สี่ ปีที่น้องๆได้ศึกษาอยู่ที่นี่ น้องๆจะสามารถนำความรู้และประสบการณ์ทั้งหมดไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของน้องๆได้สำหรับน้องๆคนไหนนะครับ ที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเรียนหรือการฝึกงาน สามารถทักมาสอบถามพี่ๆได้ตลอดเลยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ พี่อันปีสองนะคะ น้องๆมีปัญหาอะไรสามารถปรึกษาพี่ได้ตลอดเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ พี่สตีฟปีสองนะครับ ยินดีต้อนรับน้องๆเข้าสู่ ครอบครัวธุรกิจโรงแรมนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆปีหนึ่งที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ พี่ชื่อพี่ใหม่ค่ะ เรียนชั้นปีที่สาม ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะคะ เข้าสู่สาขาการจัดการธุรกิจโรงแรมค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ที่มาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวเรา ครอบครัว เอช บี เอ็ม ค่ะ ไว้เรามาเจอกันเปิดเทอมนะคะ น้องๆทุกคน บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อต้นข้าวค่ะเรียนอยู่ชั้นปีที่สามค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่บุค่ะ เรียนอยู่ชั้นปีที่สามค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ พี่ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆปีหนึ่งทุกคนนะคะ ที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสาขาธุรกิจโรงแรมค่ะ
ค่ะพี่ก็ดีใจมากๆนะคะที่น้องได้เข้ามาเรียนในสาขานี้ สาขานี้นะคะไม่ใช่แค่จะต่อต่อยอดทางธุรกิจโรงแรมได้อย่างเดียว แต่สามารถทำธุรกิจอื่นๆได้นะคะ สิ่งที่น้องๆอาจจะไม่เคยได้เรียนน้องน้องก็จะได้เรียนในสาขานี้ เราจะเรียนครบทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกวิชาชีพ ทฤษฎีอะไรต่างๆนะคะ น้องๆจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ พี่ต้นข้าวมีอะไรจะพูดกับน้องๆไหมคะ
ก็พี่บุ๋มก็พูดไปหมดแล้วนะคะ ยังไงพี่ก็ขอให้น้องๆนะคะ ใช้ชีวิตในมหาลัยนะคะ อย่างมีสติแล้วก็มีความสุขค่ะ พี่หวังว่าถ้าสถานการณ์ทุกอย่างมันดีขึ้นนะคะ เราอาจจะได้เจอกันเร็วๆนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อน้องนะคะ นางสาววันวิสาจิตมั่นค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนกนะคะ นางสาวสุธิดาศรีสุวรรณค่ะ
ค่ะ พวกพี่ทั้งสองคนนะคะ ก็เป็นตัวแทนของนักศึกษาชั้นปีที่สี่นะคะ ของสาขาการจัดการธุรกิจโรงแรมค่ะ ค่ะ พี่ก็อยากบอกน้องๆชั้นปีที่หนึ่งนะคะว่าเอ่อ ครอบครัว เอช บี เอ็ม ของเราเนี่ยอยู่กันแบบใจดี อยู่แบบสนิท อยู่เป็นพี่เป็นน้องอะไรมากเลยนะคะ ส่วนอาจารย์ของเราเนี่ยน่ารักทุกคนเลยนะคะ ทุกคน รุ่นพี่ก็น่ารักนะคะ
แล้วก็สาขาของเรานะคะ เอ่อ พาไปดูงานบ่อยมากนะคะ พาไปดูทั้งในจังหวัดแล้วก็นอกจังหวัดนะคะ แล้วก็พาไปเที่ยวด้วย
ใช่ค่ะ ได้เที่ยวเลยนะคะน้องๆ บางทีก็ไปแบบในโรงแรมอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนในเรื่องการเรียนของการเรียนในห้องนะคะ สาขาเราจะเรียนแบบไม่น่าเบื่อเลยนะคะ เพราะว่าจะเรียนทั้งทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติปะปนกันไปนะคะ ใน ที่เอ้ยในปฏิบัตินะคะก็จะแบบปีหนึ่งแม่บ้านก็จะได้ปูเตียงจริงนะคะแล้วก็ปีสองก็จะพวก เอฟ แอนด์ บี จะได้ทำค็อกเทลบาริสต้าอะไรเป็นแบบทำด้วยตัวเองจริงๆเลยค่ะแล้วก็พอปีสามใช่ไหมคะก็จะครัวหรือว่า front ก็จะได้ทำโปรแกรมอะไรนะคะพี่นุก front
โอ โอเปร่าแล้วก็ได้ทำอาหารด้วย
ใช่ค่ะได้ไปทำถึงที่เลยนะคะแบบหน้างานจริงๆเลยค่ะ ค่ะพวกเราก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็ อยากให้น้องๆมาเรียนกันเยอะๆนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะขอบคุณค่ะ